ออมมาบึงการเป็นครั้งที่4แล้วนะฮะทุกคนก็เพิ่งจะรู้ว่าที่นี่มีเครื่องเล่นแบบนี้ด้วยเราจะไปดูหัวน้าจะติดกันค่ะตรงนี้คือที่เขาทำพิธีกันเหรอคะขให้ความร่ำรวยค่ะ <c oughs> และที่นี่ก็คือบึงการ ก่อนรับชมคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e ด้วยนะครับแต่กระเด้คันยิบยิบแล้วค่ะยัลโหล สองคุ่เลยแม่ตลึงเลยอ่ะเราไปเล่นอะไรอ่ะไปไปตลาดไตลาดไม่ได้ลงมากี่นาทีอ่ะประมาณกี่นาทีรับออเดอร์หน่อยค่ะเจ็บหนาวว่าบ่าโอเคประมาณกี่นาทีพี่ประมาณสิบนาทีครับสิบนาที t e minutes เดี๋ยวนอนก่อนแม่ขังมา อเอตี๋ตัวบินยังไม่ทันไรแล้วเนี่ยหมแล้วว่าดูมาดูเซตสามติดเล่นกันนะคะทุกผูชทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นโซฟาบินเออโซฟาบินนะคะกรุณาดูหน้าดิฉันค่ะหน้ายังไม่จะวาต้องกรี๊ดหักมือยาดอเอออภิยังอมเรามาเริ่มกันเลยทีว่าว่ากะเออ Mình phải ra Mình พี่เจียงค่ะพี่พอแล้วตัดีนะพี่โอตายค่ะตายค่ะน่ากลัวมากเจ็บหมดเลยเน่ากลัวจริงจริงแต่สนุกเสียวอ่ะพอแล้วพี่กลับเถอะใกล้ไหมยังไม่ถึงสิบนาทีเลย แม่ไม่เอาแล้วแม่สนุกแม่ไม่าแล้วเออเออพี่เอาเบาๆเอาหวานๆพอเอาตีโค้งหวานๆสนุกอยู่เป็นไงบ้างแม่สนุกมันค่ะสะใจดีเป็นกระดอเหรอโอไฟกอดไม่มีแรงกอดแล้วพี่ของหวานๆพอหวานแล้วเต็มแล้วพอแล้วก็เพื่อ โอ้โหดูดิแดงหมดเลยวิ่งแห่ด้วยอ่ะแท้แห่ด้วยอ่ะดูดิน้ำมันไม่ใช่น้ำเค็มมันก็เลยเลือดเป็นไงบ้างแม่ร่วงลงไปคนแรกเลยโอ้โหสะโพกสลาตันมากค่ะมาเล่นแถวนี้ได้เลยเนี่ยเราจะไปเล่นอะไรต่อตอนนี้อ๋อโอ้โหตอนนี้เราเหลือ กี่นาทีคะไฟนอคอหกโมงครึ่งค่ะต้องรีบขึ้นเครื่องอีกยี่สิบนาทีทันอยู่เชื่อมอยู่ฝั่งนู้นเปล่าอันไหนข้างหน้าเขางหน้าแรงสุดสวัสดีมิสกันอ้โอู้สอมก่อนโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว 干了！ บอ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหมไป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 รถมากอุียไ,ไปดูบอ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันทุกคนตามน้องไปเลยเลยค่ะเราจะไปดูบอ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันค่ะอ๋อนีหอน่หรออยากได้อ่ะอยากได้น้ำอะ่ะตรงนี้หรอแม่เป็นบ่อเลยเหรอรนี่แหละทุกคนนี่คือบอ่อน้ำศักดิ์ทศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้คือที่เขาทำพิธีกันเหรอคะ เขาทำพิธีกันตรงนี้หรอกับไว้ให้ว้าวคือตรงนี้ววก็จะมาทำวาวพิธีสวดกันตรงนี้ใช่ไหมครับววตรงนี้ที่เขาเรียกว่าสะดือบึง,ขงโขงหลงนะคะววที่นี่ก็คือหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือเป็น บ่อน้าศักดิ์สิทธิ์นะคะเวลาที่ถึงพิธีกรรมแล้วพ่อพามจะมาทําพิธีตรงนี้นะคะเพราะว่าเราถือว่าตรงนี้เป็นสะดือสะดือก็เปือบเปรียบเสมือนคลังพระครังนะคะพระครังก็คือน้อำมตลเลวความเป็นศักดิ์สิทธิ์และสิริมงคลค่ะอ <c oughs> ขอกราบบารมีก่อนถูก อันนี้คือลอยอยู่ตรงนี้เลยเหรออันมันจะลอยตรงนี้เลยใช่ไหมคะตัวเองขอแห่งความร่ำรวยค่ะขอบพระคุณค่ะจะไปเอาน้ำมนต์กันนะคะต้องขอบคุณน้องมากเลยที่ให้ขวดนี่ค่ะโนตี้นั่งตรงนั้นอะมานี่เร็วๆแม่เดี๋ยวเขาจะเทเราอยู่ไปเทใกล้ๆไม่เทก็ไม่สนุกทนะแจ๊ดเต๋วกลัว

้เองเเลยป็นหมอหน้าเป็นแบบก็เป็นนี่หน่าก็เอานี่เต่งลงไปเหมือนครุจ้าเป็นเวลาเขาทำพิธีอ่ะต้องเข้าไปพอสดีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ฉันบอกเธออ่ะนั่งจี้ในคลิปเลยดีเหมบอกจะไปแตะอะไรไปแตะเนาะน้องฟ้าไปสุดเอาบอกน้องว่ะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะสนุกมากเลยค่ะขอบคุณนะคะที่นี่ที่ไหนเอ่ย ทีนี่นคือร้านควาชมบึงครับควาชมบึงนะคะเราอยู่จังหวัดบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลงนะ,ะขอบพระคุณนะคะผู้ร่วมชิดทั้งหลายเหมืออนนนัีน้ลไฮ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 